Go to the butterfly sanctuary, Dylan. อ๋อ นี่ไงไปทางนี้เดมี่ไปกลับรถตรงนี้ไงลูก ไปตรงนี้ไปหมุนหมุนตรงนี้ ไปเลี้ยวตรงนี้ ไม่เอาเหรอคะ อ่ะดิแลนพาอย่างนั้นดิแลนถอยหลัง ขับยังไง ถอยหลังยังไง อ่ะ อ่ะดิแลนหมุนกลับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ดีกลับ
อ่ะพี่ดีถอย อ่ะพี่ดีถอยรถกลับหลัง อ่ะ อ่ะ โอ้โห อ่าอ่าโอเค
กลัวน้องตก ลาก
ลากแบบ เดมี่ไปทางไหนคะ บอกพี่ดี จะไปทางไหนคะ
ไม่เอาไปทางนั้น
เดมี่ไปทางไหนคะ บอกพี่ดีด้วย
ไม่เอาไปทางนั้นไม่เอาทางนั้น
ไปทางนั้น อ่าโอเค พี่ดีแลนพาน้องไปหน่อย โอ้โห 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 นี่อะไรนะตัวไดโนเสาร์เหรอคะ เล่นตัวนี้คือชื่อว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปโอ้
ใช่
ใช่เหรอคะ เดมี่ชอบไหมอะคะลูก
งู
เออล้ออะไรล่ะ
งู
อันนี้ไดโนเสาร์
ใช่
ใช่แล้วเดมี่
งู
อ๋อเดมี่ชอบไหม
อืม
ชอบขี่ไหมสนุกไหมคะเอาไปวนรุ่น
งู
ลองนี้แล้วเหรอ จะเล่นบ้านนี้เหรอคะ อ่ะพี่ดีแลนอุ้มน้องลงได้หรือเปล่า โอ้เก่งจัง ไดโนเสาร์มา ไดโนเสาร์จะเข้าได้เหรอคะ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะใหญ่มากเลยนะ พี่ดีน้องเอาไดโนเสาร์เข้าบ้าน เอาไดโนเสาร์เข้าบ้านไงครับ อ้าวทำยังไงอะเดมี่ไปช่วยพี่ดีแล้ว อ่ะดับไหวไหมไหวไหม อ่าอ่าเดี๋ยวอ่า อ่าขับขึ้นเลยใช่ไหม ทำไงดี โอ้โหโอ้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  มีช่วยอ่ะทำยังไงอะดิแลน อะตี เออ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้มันติดใช่ไหม ตีเหรอ มันขึ้นไม่ได้ต้องตีมันใช่ไหม
ยาเสา
อ่ะระวังลูกระวังลูก ระวังลูกระวัง อืม ขึ้นได้ไหม ขึ้นยังไงล่ะ
ไม่ได้
ขึ้นได้ไหมเดมี่ ขึ้นได้ไหมคะ ขึ้นได้ไหมคะ
นี่กดเท้าให้นี่หน่อย
ถอดเท้าให้มี่หน่อย
นี่กดเท้าให้นี่หน่อย
ให้มี่มามี่ถอดรองเท้าให้มามี่เดมี่หน่อยค่ะ ต้องมีค่าด้วยนะลูก ถอดรองเท้าให้เดมี่หน่อยได้ไหมครับ อ๋อโอเคดีแลนถอดรองเท้าให้เดมี่หน่อยได้ไหมครับ Can you take your shoes off for her? อ๋อ อ่ะแล้วถอดยังไงเดมี่ถอดเองได้ไหมคะถอดได้ยังคะ ดีแลนเก่งจังเลย อ่ะเดมี่นั่งลงแล้วถอดสิคะลูก อ่ะไดโนเสาร์ชน
ไปเล่นถอดให้น้อง
พี่ดีช่วยน้องถอดหน่อยสิลูก เก่งมาก เก่งโอ้โหเก่งมากเลยลูก